บ่ต้องเลยมึงนี่ มึงอย่าให้กูฮอดเด้อ บ่ไปก็ได้ ได้เฮ็ดงานนี่นะ มึงบ่ต้องมาเว้า อีมิว มึงไปหาพ่อมึงอยู่พุ้น มาพร้อมพ่อมึงพุ้นน่ะ บ่ไปดอกเฮ็ดงานมื้อนี้ เออ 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 มึงเจอแท้ละมึง
เดิน
ให้มึงนะ มึงพาหับลูกอีหันแล้วกูไป มึงอย่ามาแป๊บเดี๋ยวกูไป มึงสิเอาจังใด
เออ โอ้ย แมตช์นี้ได้ทัน
กูจะออกมาหรือยัง โดนมึงคือบ่สตาร์ท มึงสิมาสตาร์ทยังไง
เล่นออบบี้เลย ออบบี้อยู่นี่ โอ้ย นี่ค่ะ เป็นวันเตอร์ วันเตอร์ ดูวันจะมาไปอัพที่เลย ก็คือ โอ้ย แมตช์ต้าตัน อันนี้แมตช์อะไร วันนี้มาอยู่ที่แมตช์ จะโดดเดท จะโดด โอ้ย อ้าว เล่นออบบี้เลย จะโดดผ่านนี้เลย จะโดดผ่านนี้ก่อน นี่
เมื่อวานนี้เด้ ถ้ามึงบ่เฮ็ดตัวเมื่อวานนี้เหี้ยแล้วกูก็ให้คืนได้ แฮงไห้
เย้ ชนะเลย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม